สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
พบกันทุกวันจันทร์กับรายการ
UTT 2 Happy
UTT2 Happy EDU
EDU เปื้อนยิ้มอิ่มสุข รายการที่จะพาทุกท่านไปชมการพลิกโฉมการเรียนรู้สู่ห้องเรียนแห่งความสุข
ของโรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2
จังหวัดที่เป็นเมืองรอง แต่ว่าคุณภาพและความสามารถไม่เป็นรองใครแน่นอนค่ะ
ส่วนจะพลิกโฉมอย่างไรนั้น
ไปชมกันเล
ไปชมกันเลย
ย
โรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติ อุทิศพิทยาคาร ร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาอุทัยธานีเขต 2 พลิกโฉมการเรียนรู้สู่ห้องเรียนแห่งความสุข ภายใต้โมเดล ANKC Smile School นิยามศัพท์ของ ANKC A. Active Learning การเรียนรู้แบบกระตือรือร้น ที่เน้นการมีส่วนร่วมของครูและนักเรียน ตั้งแต่กระบวนการออกแบบการเรียนรู้ สู่การมีส่วนร่วมในการลงมือปฏิบัติ N. Nature ความเชื่อมโยงและการตระหนักรู้เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตให้สอดคล้องกับธรรมะ ธรรมชาติ ความพอเพียง และการเรียนรู้ในการอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ภายใต้ระบอบประชาธิปไตย K. Knowledge การสั่งสมและพัฒนาความรู้จากมวลประสบการณ์ทั้งในห้องเรียนและนอกห้องเรียน จนสามารถสังเคราะห์เป็นองค์ความรู้แบบยั่งยืน C. Creative and Innovation กระตุ้นให้นักเรียนมีความคิดสร้างสรรค์ และแสวงหาองค์ความรู้ด้วยตนเอง จากแหล่งข้อมูลต่างๆ และพัฒนาสู่นวัตกรรม กระบวนการเรียนรู้ ANKC ข้างต้นนี้ จะถูกขับเคลื่อนด้วยโมเดล SMILE ที่ผสมแนวคิด Soft Man Inspire Liberty Empathy เป็นกรอบแนวคิด หรือกระบวนการเรียนรู้ที่ส่งเสริมผู้เรียนให้มีความอ่อนโยน สร้างแรงบันดาลใจ มีอิสระในการเรียนรู้ และปลูกฝังความเห็นอกเห็นใจ โดยการพัฒนาให้ครอบคลุม 5 องค์ประกอบดังนี้ S. Soft ความอ่อนโยน คือการสร้างสภาพแวดล้อมการเรียนรู้ที่เอื้อต่อการเติบโตทั้งด้านจิตใจ อารมณ์ สังคม และสติปัญญา จัดห้องเรียนหรือแพลตฟอร์มการเรียนรู้ที่ให้ความรู้สึกปลอดภัย ใช้สื่อการสอนที่ไม่กดดัน เช่น เกมเพื่อการศึกษา หรือการเล่าเรื่องเชิงบวก ให้ผู้เรียนรู้สึกผ่อนคลาย และกล้าลองผิดลองถูก M. Man บุคคลหรือผู้เรียน โดยการจัดการศึกษาที่พัฒนาผู้เรียนในทุกมิติ ทั้งปัญญา อารมณ์ และจิตวิญญาณ ด้วยหลักสูตรที่บูรณาการความรู้ เช่น STEAM เศรษฐกิจพอเพียง เป็นต้น เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้รอบด้าน ให้ความสำคัญกับการพัฒนาทักษะชีวิต ภายใต้หลักธรรม เช่น การทำงานเป็นทีม และการแก้ปัญหาในโลกจริง ส่งผลให้ผู้เรียนเติบโตอย่างสมดุล ทั้งความรู้และความเป็นมนุษย์ I Inspire การสร้างแรงบันดาลใจ กระตุ้นความคิดสร้างสรรค์ และจุดประกายให้ผู้เรียนมองเห็นศักยภาพของตนเอง โดยการใช้เรื่องเล่าของบุคคลต้นแบบ หรือโปรเจกต์ที่เชื่อมโยงกับปัญหาจริงในสังคม ให้ผู้เรียนได้ทดลอง สร้างสรรค์นวัตกรรม หรือผลงานที่มีความหมาย ส่งผลให้ผู้เรียนรู้สึกภาคภูมิใจ และมีกำลังใจในการเรียนรู้ต่อไป L Liberty เสรีภาพ เปิดโอกาสให้ผู้เรียนมีสิทธิในการเลือกและกำหนดเส้นทางการเรียนรู้ของตนเอง โดยการจัดระบบการเรียนรู้ที่มีความยืดหยุ่น เปิดโอกาสให้ผู้เรียนตั้งคำถาม และเสนอแนวคิดใหม่ ส่งผลให้ผู้เรียนมีความรับผิดชอบในเส้นทางการเรียนรู้ของตนเอง E Empathy ความเห็นอกเห็นใจ ปลูกฝังการเข้าใจและเห็นคุณค่าของผู้อื่น รวมถึงความหลากหลายทางวัฒนธรรมและความคิด โดยการทำกิจกรรมกลุ่มที่เน้นความร่วมมือ เช่น การแก้ปัญหาสังคมร่วมกัน จัดการเรียนรู้ผ่านเรื่องเล่า หรือสถานการณ์ที่ช่วยให้ผู้เรียนเข้าใจมุมมองของผู้อื่น ส่งผลให้ผู้เรียนมีความสามารถในการสร้างความสัมพันธ์ที่ดี และเข้าใจผู้อื่นอย่างลึกซึ้ง และนี่ก็คือแนวทางการจัดการศึกษาภายใต้รั้วฟ้าชมพู ของโรงเรียนอนุบาลวัดหนองขุนชาติ อุทิศพิทยาคาร ภายใต้โมเดลแห่งความสุข ANKC Smile School ที่นี่หนองขุนชาติ โรงเรียนเปื้อนยิ้ม
ว้า
ว้าว
ว
และนี่คือการพลิกโฉมของโรงเรียนในสังกัด ในการขับเคลื่อนคุณภาพของผู้เรียนตามเป้าหมายของสพป.อุทัยธานีเขต 2 ดังสโลแกนที่ว่า
ลูกพระชนกจักรี เก่งดีวิชาการ สืบสารงานศิลป์ถิ่นอุทัย แล้วพบกันใหม่วันจันทร์หน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ